สวัสดีครับ ในที่สุด Apple ก็ปล่อย iOS สิบสี่จุดห้า RC หรือ Release Candidate ที่เป็นเบต้าสุดท้ายออกมาแล้วครับ และในสัปดาห์หน้าก็จะปล่อยตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้ว เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบสี่จุดห้า เวอร์ชัน RC ได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ หรือลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปครับ ไม่เพียงเท่านั้นวันนี้ Apple ยังมีเซอร์ไพรส์ปล่อย iOS สิบสี่จุดหก เบต้าแรกตามออกมาอีกด้วยครับ ไม่ทันตั้งตัวกันเลย เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบสี่จุดหก เบต้าแรกได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปเช่นเดียวกันครับ สำหรับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะส่งผลต่อความเร็วและแบตเตอรี่บน iPhone เจ็ด Plus มากน้อยแค่ไหน จะมีอะไรให้ตื่นเต้น มีอะไรให้ลุ้นกันหรือไม่ เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบสี่จุดห้า RC ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core เพิ่มขึ้นนิดหนึ่งครับ ส่วนความเร็ว Multi Core ลดลงนิดหน่อย ไม่ต่างจาก Beta แปด มากครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ จี พี ยู หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วเพิ่มขึ้นเล็กน้อย โดยรวมๆไม่ต่างจากเดิมมาก เราไปทดสอบแบตเตอรี่แล้วไปดูผลลัพธ์กันต่อเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS สิบสี่จุดห้า RC บน iPhone เจ็ด Plus ใช้แบตเตอรี่คงที่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือน Beta หก กับ Beta แปด ครับ ในขณะที่ Beta เจ็ด ใช้ไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ การอัปเดตเป็น iOS สิบสี่จุดห้า RC บน iPhone เจ็ด Plus นี้ ความเร็วโดยรวมไม่ต่างกันมาก แบตเตอรี่ก็ยังคงที่ แต่ถ้าเทียบกับ Beta ก่อนหน้าถือว่ายังคงสูบเพิ่มครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้และติดตั้งเวอร์ชัน Beta แปด อยู่ อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ แล้วไปลุ้นผลลัพธ์ของตัวเต็มอีกทีในสัปดาห์หน้ากันครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ